สุดประทับใจค่ะกับงานออนไลน์แฟนมิทติ้งครั้งแรกของยองแจนะคะกับยองแจ First Light Color from Art นะคะคุณผู้ชมที่บอกเลยว่านะคะเซอร์ไพรส์มากนะคะเพราะว่าสมาชิก GOT เซเว่น ที่อยู่เกาหลีนะคะมาเซอร์ไพรส์ยองแจนะคะไม่ว่าจะเป็น เจ บี ค่ะจินยองนะคะแบมแบมค่ะรวมไปถึงยุกยอมด้วยนะคะก็แต่ละคนเนี่ยงานยุ่งกันทั้งนั้นเลยนะคะแต่ก็หาเวลาค่ะมาเซอร์ไพรส์ยองแจนะคะก็เรียกว่าสร้างความประทับใจให้กับเหล่าอากาเซ่เป็นอย่างมากนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูในงานแฟนมิทติ้งออนไลน์ของยองแจนะคะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะเราก็จะมาแปลให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันสักเล็กน้อยนะคะเป็นตัวอย่างเนาะอย่างเช่นถ้ายองแจเป็นประธานค่ายนะคะจะเอา member คนไหนมานะคะยองแจค่ะบอกว่าเลือกมาหมดเลยทำให้มันปังแต่สุดท้ายนะคะต้องเลือกสามคนที่ดีที่สุดนะคะยองแจค่ะเลือก leader มาก่อนนะคะนั่นก็คือ เจ บี ค่ะส่วนคนที่สองก็คือเลือกจินยองนะคะเพราะว่าเวลาพี่เจบอมเหนื่อยต้องมีจินยองคอย support นะคะส่วน member คนที่สามเลือกแบมแบมเพราะว่าเป็นคนที่จัดการอะไรในวงเก่งมากเป็นคนที่กระตือรือร้นในห้องแชทก็เป็นคนคอยให้คำปรึกษาเยอะมากๆแต่ใดๆก็ยังยืนยันว่าอยากเอามาทั้งเจ็ดคนนะคะยุกยอมนะคะก็ได้ชมยองแจด้วยค่ะว่าพี่เท่ขึ้นมากหล่อมากจินยองก็ชมด้วยนะคะบอกว่าเท่มากเต้นเก่งขึ้นเยอะเลยตอนอยู่กับ GOT เซเว่น ไม่เท่านี้เลยนะยองแจค่ะตอบว่าก็ถ้า GOT เซเว่น น่ะมันยากนะพี่เออแล้วก็แซวแบมแบมนะคะว่าชุดดูเป็น เอ็ม ซี มากกว่าอีกแบมก็ชมยองแจนะคะบอกว่าภูมิใจกับพี่มากผมติดตามดูตลอดนะ เจ บี ค่ะบอกว่ารู้สึกดีมากนายทำได้ดีมากเหนื่อยมากๆเลยเจ้าน้องและนี่ก็คือกำลังใจจากดมๆ GOT เซเว่น นะคะที่มอบให้กับยองแจค่ะงานแฟนมิทติ้งครั้งแรกของยองแจนะคะก็มีพี่ๆน้องๆมา support กันถึงในงานเลยทีเดียวนะคะขอบคุณยองแจนะคะที่ทำงานหนักค่ะและก็ขอบคุณ member ที่คอย support แม้ว่าทุกคนนะคะจะงานยุ่งแต่ก็หาเวลาเพื่อมาเจอกันขอบคุณที่ทำเพื่ออากาเซ่นะคะก็เรียกว่าตอนนี้นะคะขึ้นเทรนด์ Twitter ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับ แฮชแท็ก ก็อต เซเว่น forever ค่ะงานนี้นะคะก็ทำเอายองแจค่ะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นะคะเพราะว่าความสุขมันเอ่อล้นจริงๆค่ะหลังจากจบงานแฟนมิทติ้งออนไลน์นะคะยองแจค่ะก็มาโพสต์ Twitter นะคะขอบคุณแฟนๆด้วยค่ะโอเคค่ะคลิปนี้นะคะดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะหากคุณชอบใจค่ะอย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า